สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โบประคองขวัญอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการออกแบบผลิตภัณฑ์ค่ะ
การออกแบบผลิตภัณฑ์ คือกระบวนการกำหนดรูปแบบและลักษณะของผลิตภัณฑ์ โดยเริ่มจากการสร้างรูปของวัตถุให้เกิดเป็นลักษณะต่างๆ ออกมาให้สามารถมองเห็นและสัมผัสได้ ซึ่งหลักการพื้นฐานในการออกแบบผลิตภัณฑ์นั้น ต้องอาศัยส่วนประกอบทางด้านศิลปะและทางด้านวิทยาศาสตร์ ให้ผสมผสานกันอย่างลงตัว เพื่อให้เกิดความสวยงามและใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ค่ะ เรามาดูกระบวนการออกแบบผลิตภัณฑ์กันนะคะ การออกแบบผลิตภัณฑ์นั้น มีขั้นตอนการออกแบบ 5 ขั้นตอนด้วยกันค่ะ เรามาดูขั้นตอนแรกกันค่ะ ขั้นตอนแรกคือกระบวนการศึกษาวิจัยเบื้องต้น ขั้นตอนแรกเป็นกระบวนการเตรียมการการออกแบบผลิตภัณฑ์ โดยทำการศึกษาค้นคว้าวิจัย เพื่อนำมากำหนดเป็นแนวคิดผลิตภัณฑ์ ซึ่งประกอบด้วย 1. ก็คือกำหนดนโยบายก่อนนะคะ บริษัทควรกำหนดนโยบาย เพื่อให้นักออกแบบทำงานได้ตรงวัตถุประสงค์ ได้แก่วัตถุประสงค์ของผลิตภัณฑ์สินค้า กลยุทธ์หรือแนวทางปฏิบัติ แนวทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และตำแหน่งของผลิตภัณฑ์ในตลาดค่ะ ว่าเป็นอย่างไรจะได้ออกแบบมาตรงวัตถุประสงค์นะคะ 2. ลักษณะที่จำเป็นของโครงสร้างผลิตภัณฑ์ค่ะ ในการกำหนดโครงสร้างทางกายภาพของผลิตภัณฑ์นั้น จะแสดงถึงรูปทรงภายนอกของผลิตภัณฑ์ว่าควรที่จะเป็นรูปแบบสมัยใหม่ หรือมีความเรียบง่าย มีลวดลาย และที่สำคัญนะ โครงสร้างต้องแสดงถึงความสามารถในการรับน้ำหนัก หรือแรงกระแทกของผู้ใช้ รวมถึงความสะดวกในการใช้อีกด้วย อาจารย์จะยกตัวอย่างโครงสร้างของเก้าอี้นะคะ โครงสร้างของเก้าอี้นั้น จะต้องมีความแข็งแรง และยังต้องสามารถปรับระดับความสูงของเบาะที่นั่ง หรือระดับความเอียงของพนักพิงหลังได้ค่ะ 3. การศึกษาชนิดและประเภทของวัสดุค่ะ นักออกแบบผลิตภัณฑ์ ต้องศึกษาชนิดรูปร่างขนาดจำนวนคุณสมบัติ หรือโครงสร้างทางกายภาพของวัสดุแต่ละชนิดในท้องตลาดนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง รวมทั้งจะต้องศึกษาแหล่งจัดหาวัตถุดิบว่ามาจากที่ใดบ้าง ทั้งนี้เพื่อที่จะสามารถใช้วัสดุได้อย่างถูกต้องกับหน้าที่ และแบบที่เราต้องการได้ค่ะ เช่น การทดสอบการรับน้ำหนักของวัสดุว่ามีความทนทานต่อการดัดงอหรือไม่ และมีความง่ายต่อการขึ้นรูปหรือเปล่านะคะ 4. ความสามารถในการสื่อสารของผลิตภัณฑ์ค่ะ โครงสร้างรูปลักษณะภายนอกของผลิตภัณฑ์ จะเป็นตัวแทนในการสื่อสารกับผู้ซื้อค่ะ โดยมีหน้าที่ในการนำเสนอถึงความหมาย เพื่อให้ลูกค้าทราบว่าสินค้านี้คืออะไร และใช้ในภารกิจแบบไหนบ้าง เช่น ผลิตภัณฑ์ที่เป็นทรงกระบอกสูง ภายในกลวงมีส่วนที่ยื่นออกมาจากขอบบน มีฝาปิด และมีหูสำหรับจับถือ จะสื่อสารกับผู้พบเห็นให้ได้รับรู้ว่าผลิตภัณฑ์นี้คือกาน้ำที่ใช้บรรจุของเหลว และไว้รินใส่ถ้วยค่ะ การรับรู้ความหมายนี้เกิดจากการเรียนรู้ของมนุษย์จากสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่เด็กนะคะ เมื่อพบเห็นรูปทรงผลิตภัณฑ์ที่เคยพบเห็นมาก่อน ผู้บริโภคจะสามารถระลึกขึ้นมาได้ง่าย ๆ ค่ะ แต่ในบางกรณีนะคะ ที่ผู้ผลิตและนักออกแบบ ก็ต้องการที่จะสร้างความแปลกใหม่ให้กับรูปร่างของผลิตภัณฑ์ เพื่อเป็นกลยุทธ์ทางการค้า ให้สามารถดึงดูดใจผู้บริโภค หรือผู้ที่พบเห็นเกิดความสงสัยในความแปลกใหม่ที่ได้ออกแบบมา ซึ่งอาจเกิดจากการสร้างสีสันและโครงสร้างที่แตกต่างไปจากเดิม ในกรณีนี้นะคะ ผู้ผลิตต้องใช้ข้อความเพื่อเป็นสื่อในการสื่อสาร ในกรณีนี้นะคะ ผู้ผลิตอาจจะต้องใช้ข้อความเพื่อเป็นการสื่อสารให้กับผู้บริโภคกลุ่มเป้าหมาย โดยอาจจะกล่าวถึงชนิด ประเภท วิธีการใช้ตลอดจนเครื่องหมายการค้า และตราสินค้า มาช่วยเสริมในการสื่อความหมายในตัวผลิตภัณฑ์นั้นๆ ด้วยค่ะ ศึกษากระบวนการผลิต นักออกแบบผลิตภัณฑ์จำเป็นต้องศึกษาถึงความเป็นไปได้ในกรรมวิธีของกระบวนการผลิตสินค้านะคะ โดยต้องศึกษาเกี่ยวกับเทคนิควิธีต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง เช่น ส่วนผสมของวัตถุดิบ การให้ความร้อน การแช่เย็น การฆ่าเชื้อ การบรรจุ การกระจายสินค้า เป็นต้นค่ะ 6. ศึกษาขนาดสัดส่วนของมนุษย์ และการเคลื่อนไหวของมนุษย์ค่ะ ซึ่งในการศึกษาด้านนี้จะเป็นความรู้พื้นฐานสำหรับนักออกแบบ ในการกำหนดรูปทรงผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับการเคลื่อนไหวของร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เช่น การจับ การนั่ง การเดิน การยืน การนอน การถือ และนอกจากนี้นะคะ นักออกแบบจะต้องศึกษาขนาดสัดส่วนของสิ่งแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ ที่มีผลต่อการเคลื่อนไหวของร่างกายมนุษย์ค่ะ เช่น สภาพภูมิอากาศ สภาพภูมิศาสตร์ทางธรรมชาติ ขนาดสิ่งปลูกสร้าง บ้านเรือน หรือที่พักอาศัยค่ะ 7. การศึกษาด้านเศรษฐศาสตร์ค่ะ การศึกษาวิธีการคิดค่าใช้จ่าย เพื่อหาวิธีการผลิตที่มีประสิทธิภาพสูงสุด โดยที่นักการตลาดจะต้องนำค่าใช้จ่ายทั้งหมดมาประเมินเป็นต้นทุนในการกำหนดราคาขายผลิตภัณฑ์ค่ะ ซึ่งวิธีการลดต้นทุนสามารถทำได้ด้วยการ 1. การนำวัตถุดิบมาใช้ให้เกิดของเสียน้อยที่สุด เช่น นำส่วนที่เหลือของวัตถุดิบมาผลิตเป็นสินค้าอื่นๆ 2. วิธีการผลิตและโครงสร้างองค์กรที่ประหยัด เช่น มีการลดจำนวนผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐาน การลดลำดับชั้น การตัดสินใจ เพื่อเพิ่มความเร็วในการแก้ไขปัญหา หรือการกระจายอำนาจในการตัดสินใจค่ะ หรือ 3. ใช้วิธีประหยัดจากการเก็บรักษา การบรรจุ และการขนส่ง เช่น การใช้ภาชนะบรรจุที่มีคุณภาพสูง เพื่อยืดอายุการใช้งานของผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป เพื่อให้ฝ่ายผลิตสามารถผลิตและขนส่งสินค้าในปริมาณที่มากขึ้นในแต่ละครั้งของการผลิตค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะ จะช่วยลดต้นทุนในการสั่งซื้อวัตถุดิบจากผู้ขายค่ะ 8. สำรวจความต้องการของผู้บริโภคในด้านต่างๆ ได้แก่ การสำรวจความต้องการของผู้ใช้หรือผู้บริโภค สำรวจระดับชั้นในสังคม สำรวจกลุ่มอายุหรือเพศของผู้ใช้ สำรวจระดับรายได้และอายุของผลิตภัณฑ์ สำรวจถึงสถานที่ใช้ผลิตภัณฑ์ว่าผลิตภัณฑ์ถูกใช้ในสถานที่ใด และสภาพแวดล้อมเป็นอย่างไรบ้าง เช่น รถยนต์ที่ใช้ในภูมิประเทศที่มีหิมะ ย่อมแตกต่างจากรถยนต์ที่ใช้ในเขตทะเลทรายหรือร้อนชื้นค่ะ รวมไปถึงการสำรวจพฤติกรรมของผู้บริโภค เช่น ปริมาณการใช้สินค้าของผู้บริโภค ว่ามีปริมาณการใช้มากน้อยแค่ไหน รวมไปถึงระยะเวลาในการบริโภคของผู้บริโภคนั่นเองค่ะ 9. ศึกษากฎหมายและข้อบัญญัติ นักออกแบบควรศึกษาด้านกฎหมายและข้อบัญญัติ เช่น กฎหมายลิขสิทธิ์คุ้มครองสิ่งประดิษฐ์ มาตรฐานผลิตภัณฑ์ การรับประกันสินค้า ตราเครื่องหมายผลิตภัณฑ์ นักออกแบบจะต้องศึกษาด้านสุขภาพอนามัย อันเนื่องมาจากการใช้ผลิตภัณฑ์ เช่น อันตรายจากวัตถุดิบมีพิษ การบาดเจ็บ อันเนื่องมาจากโครงสร้างของผลิตภัณฑ์ ตลอดจนการเกิดมลภาวะในสภาพแวดล้อม จากวิธีการขั้นต้นนะคะที่กล่าวมา 1-9 ขั้นตอนนั้น ในการกำหนดรูปแบบแนวคิดของผลิตภัณฑ์ ต้องอาศัยข้อมูลและประสบการณ์ เพื่อสร้างสรรค์ผลงานที่มีความสลับซับซ้อน และต้องอาศัยข้อมูล ความเข้าใจระหว่างบุคลากรผู้ชำนาญการ ตลอดจนขั้นตอนของนักออกแบบ และกระบวนการผลิตสินค้าเช่นกันค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะคือกระบวนการออกแบบค่ะ ในกระบวนการออกแบบนะคะ หลังจากที่นักออกแบบได้ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับแนวคิดของผลิตภัณฑ์แล้ว ข้อมูลที่ได้จะถูกนำไปช่วยในกระบวนการออกแบบ ซึ่งมีลำดับและขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะของกระบวนการออกแบบคือ สร้างสรรค์แนวความคิดของการออกแบบ ขั้นตอนนี้อาจเริ่มด้วยการร่างภาพแบบหยาบๆ แต่การเขียนแบบให้เห็นเพียง2มิติ อาจทำให้นักออกแบบเข้าใจผิดพลาด ในเรื่องของขนาด สัดส่วน รูปร่าง และโครงสร้างที่แท้จริงของสินค้า ดังนั้นการสร้างแบบจำลองของผลิตภัณฑ์ในรูป3มิติขึ้นมา จะทำให้ผู้บริโภคมองเห็นรูปทรงได้ง่ายและชัดเจนขึ้นค่ะ อีกทั้งยังช่วยให้เข้าใจถึงแนวความคิดผลิตภัณฑ์ ยังเป็นการทดสอบความเป็นไปได้ในการประกอบโครงสร้างต่างๆ เข้าด้วยกัน ซึ่งแบบจำลองส่วนใหญ่มักใช้วัตถุดิบที่สามารถดัดแปลงรูปทรงได้อย่างรวดเร็ว เช่น การใช้ดินน้ำมัน การใช้ดินเหนียว ใช้กระดาษ ใช้ลวดโลหะ เป็นต้นค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ จึงเป็นการศึกษาถึงปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในภายหลังจากการพัฒนาแนวคิด โดยมีขั้นตอนหลักๆ คือ 1. การเก็บรวบรวมข้อมูล 2. การวิเคราะห์และประเมินข้อมูลที่ได้มา 3. การเรียงลำดับความสำคัญความต้องการ 4. การตั้งเกณฑ์ในการประเมินผล เมื่อนักออกแบบได้ปฏิบัติตาม 4 ขั้นตอนที่กล่าวมาแล้วนะคะ จะนำผลที่ได้มาตั้งเป็นสมมติฐานในการออกแบบ แล้วกำหนดขึ้นเป็นโครงร่างภาพตามแนวความคิดในรูปแบบที่แตกต่างกัน แล้วจึงทดลอง ทดสอบ และประเมินผลการออกแบบ เพื่อนำมาปรับปรุง ดัดแปลง วิเคราะห์จุดบกพร่อง ตามเกณฑ์ที่ตั้งไว้จากการเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดค่ะ กระบวนการออกแบบอันที่2นะคะ ก็คือการทบทวนแบบร่าง เป็นการขัดเกลาและแก้ไขแบบร่างค่ะ โดยการใช้การทดลองและทดสอบแนวความคิด อย่างพินิจพิเคราะห์ ว่าจะยอมรับหรือไม่ ถ้าไม่ได้รับการยอมรับจากทีมผู้บริหาร แบบร่างนั้นจะต้องถูกยกเลิก หรืออาจจะกลับนำไปพัฒนาปรับปรุง เพื่อนำมาพิจารณาใหม่อีกรอบ และเมื่อผ่านการยอมรับแล้ว ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการพัฒนา โดยจะมีขั้นตอนในการพัฒนาแบบนี้ค่ะ 1. การพัฒนารายละเอียดของแบบ 2. การจัดข้อมูลเอกสารประกอบแบบค่ะ และ 3 ก็คือการทำนายผลการทำงานทางด้านเทคนิคและต้นทุนของผลิตภัณฑ์ค่ะ 3. ศึกษาความเป็นไปได้ทางธุรกิจ เป็นการศึกษาถึงความเป็นไปได้ในแง่ของการผลิต เพื่อดูว่าแบบผลิตภัณฑ์ที่เลือกมานั้นมีความเหมาะสมและสัมพันธ์กันในสัดส่วนขนาด โครงสร้าง รูปแบบการทำงาน วัสดุที่ใช้ในกรรมวิธีการผลิต การลงทุน การจัดการในด้านอื่นๆค่ะ ว่ามากน้อยเพียงใด อาจารย์ขอยกตัวอย่างกรณีที่ต้องมีการศึกษาความเป็นไปได้ของธุรกิจนะคะ อันที่ 1 ค่ะ แบบของผลิตภัณฑ์มีรูปร่างที่สวยงาม แต่ต้องใช้วัสดุที่สิ้นเปลืองมากทำให้เกิดเศษวัสดุเหลือใช้โดยเปล่าประโยชน์ โดยเฉพาะวัสดุสำเร็จรูปที่มีลักษณะคงรูปและจำกัดขนาด เช่น แผ่นหนัง แผ่นพลาสติก แผ่นโลหะ แผ่นไม้ เป็นต้น ดังนั้นนักออกแบบจะต้องออกแบบผลิตภัณฑ์ให้สัมพันธ์กับข้อจำกัดของวัสดุเหล่านี้ด้วย เพื่ออะไร เพื่อลดการสูญเสียและต้นทุนของวัสดุค่ะ การศึกษาความเป็นไปได้ในกรณีที่ 2 นะคะ แบบผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนยื่น ส่วนเว้า หรือลวดลายมากมายจนเกินไป อาจจะไม่เหมาะสมนะคะกับการสร้างแม่พิมพ์ หรือการขัดเกลาในช่วงท้ายของการผลิตทำให้เสียเวลา และค่าใช้จ่ายสูง ซึ่งนำไปสู่การตั้งราคาต่อหน่วยที่สูงตามไปด้วยค่ะ แบบที่ 3 นะคะ แบบผลิตภัณฑ์ที่มีโครงสร้างแข็งแรงหรือทนทาน แต่ต้องใช้วัสดุที่มีน้ำหนักมาก หรือมีขนาดที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการบรรจุลงในภาชนะ รวมทั้งการเก็บรักษาการขนส่ง การกำจัดซาก นักออกแบบจะต้องใช้วัสดุอื่นทดแทน หรือดัดแปลงโครงสร้างให้มีน้ำหนักเบาลง แต่ยังคงความแข็งแรงและรับน้ำหนักได้เช่นเดิม หรือไม่ก็ปรับปรุงให้มีโครงสร้างที่ง่ายต่อการเก็บรักษา สามารถเรียงซ้อนหรือเรียงบรรจุได้อย่างประหยัดเนื้อที่ในการขนส่ง จะเห็นได้ว่าถ้ามีการให้ข้อมูลหรือรายละเอียดของการออกแบบ ก็จะช่วยผู้บริหารในเรื่องของการตัดสินใจเบื้องต้นได้ค่ะ นักออกแบบจะต้องสื่อสารในรายละเอียดให้กับผู้บริหารได้รับทราบถึงลักษณะรูปร่าง หน้าตาสีสัน ขนาดสัดส่วนของผลิตภัณฑ์ที่จะเกิดขึ้น และจะนำไปพัฒนาแบบโดยการเขียนแบบสร้างจริง เพื่อการผลิตจริงในลำดับต่อไปค่ะ 3. การนำเสนอผลงานการออกแบบค่ะ เมื่อนักออกแบบได้แก้ไขและพัฒนาแบบผลิตภัณฑ์แล้ว จะต้องมีการนำเสนอแบบจริง ที่สามารถสื่อสารความหมายให้เข้าใจ และมีรายละเอียดประกอบอย่างครบถ้วนทำให้ผู้ที่เกี่ยวข้องในกระบวนการผลิต หรือผู้ร่วมออกแบบ ได้แก่ วิศวกร ผู้จัดการฝ่ายผลิต นักการตลาด นักกฎหมาย ช่างเทคนิค ช่างฝีมือ และทีมงานฝ่ายโรงงานการผลิตต่างๆ ขั้นตอนนี้นะคะ จะทำให้เกิดความเข้าใจในแบบที่นำเสนอได้ตรงกันจนเสร็จสิ้นทุกขั้นตอน โดยปกติทั่วไปแล้ว นักออกแบบผลิตภัณฑ์ จะมีวิธีการนำเสนอแบบได้ถึง 2 วิธีด้วยกันค่ะ เรามาดูวิธีแรกกันค่ะ วิธีแรกคือ การนำเสนอในลักษณะ 2 มิติ ขั้นตอนนี้นะคะ เป็นการทำงานสานต่อจากแบบร่างภาพที่คิดไว้แบบหยาบ ผนวกกับการใช้ความคิดสร้างสรรค์ในผลิตภัณฑ์ มาเขียนให้เห็นเป็นรูปร่างที่ชัดเจน วิธีนี้ทำให้ผู้อ่านแบบ สามารถตรวจสอบความกว้าง ความยาวของสัดส่วนได้ รวมทั้งโครงสร้างและสัดส่วนที่มีการขยายภาพ เพื่อแสดงรายละเอียดและแบบของภาพตัดขวาง และภาพแสดงการประกอบของชิ้นส่วน เพื่อสื่อความหมายได้อย่างชัดเจน และเกิดความเข้าใจที่ถูกต้อง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ผู้อ่านแบบไม่สามารถที่จะตรวจสอบความสูง ความหนา ความลึกของแบบเขียนประเภทนี้ได้ค่ะ ในการเขียนแบบ 2 มิติ อาจเขียนได้ด้วยการเขียนแบบภาพฉาย เป็นการเขียนภาพที่แสดงมุมมองแต่ละด้านของวัตถุหรือผลิตภัณฑ์ ให้สามารถมองเห็นได้ชัดเจน พร้อมทั้งมีการกำหนดขนาดสัดส่วนที่แน่นอน โดยปกติแล้ว ภาพฉายสามารถมีมุมมองได้ทั้งหมด 6 ด้านเหมือนลูกเต๋า แต่มีเพียง 3 ด้านเท่านั้น ที่สามารถนำมาใช้ในการเขียนแบบภาพฉาย นั่นคือ ด้านหน้า ด้านข้าง และด้านบนค่ะ อีกแบบก็คือการเขียนแบบ 3 มิติ นอกจากเขียนแบบภาพฉายแล้ว นักออกแบบอาจต้องเขียนภาพชิ้นงานเป็น 3 มิติ เพื่อแสดงให้เห็นพื้นผิวของชิ้นงานได้ครบทั้ง 3 มิติในภาพเดียวกัน คือความกว้าง ความยาว และความสูง ซึ่งลักษณะรูปร่างใกล้เคียงกับงานจริง ทำให้ผู้ที่เกี่ยวข้องสามารถเข้าใจในแบบงานง่ายขึ้นค่ะ การนำเสนอผลงานการออกแบบอันที่2นะคะ ก็คือการนำเสนอแบบ 3 มิตินั่นเองค่ะ ในบางครั้งนักออกแบบนำเสนอรูปแบบผลิตภัณฑ์เป็น 2 มิติอย่างเดียว อาจจะยังไม่กระจ่างชัดค่ะ จึงต้องมีการสร้างรูปทรง 3 มิติขึ้น เพื่อเป็นแบบจำลองพร้อมประกอบคำอธิบายให้เข้าใจง่ายและเร็วขึ้น ข้อดีของแบบจำลองก็คือ ช่วยให้เกิดความเข้าใจในสิ่งที่มีความซับซ้อน เช่น อวัยวะภายในของสิ่งมีชีวิต หรือเครื่องยนต์ของเครื่องจักรกล สามารถอธิบายสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เช่น องค์ประกอบของเซลล์ นำมาใช้เป็นสินค้าตัวอย่างแทนสินค้าจริงที่มีราคาแพง เช่น โทรศัพท์มือถือ และแบบจำลองไม่มีอายุการเก็บรักษา จึงสามารถใช้งานได้อย่างไม่จำกัดเวลา แบบจำลองมีอยู่หลายประเภท ดังรายการที่จะกล่าวดังต่อไปนี้ค่ะ 1. แบบจำลองแสดงรูปทรงภายนอก เป็นแบบจำลองที่สร้างขึ้นมาอย่างง่าย ไม่มีรายละเอียดและขนาดสัดส่วนที่ถูกต้อง อาจมีขนาดสัดส่วนเล็ก หรือใหญ่กว่าขนาดจริง เพราะเป็นการกำหนดโครงสร้างและรูปร่างที่เน้นให้เห็นรูปแบบของผลิตภัณฑ์อย่างคร่าวๆ เพื่อเริ่มต้นศึกษาแบบของผลิตภัณฑ์ถึงโครงสร้างทั่วไป หน้าที่ใช้สอยและความเหมาะสมกับสรีระร่างกายของมนุษย์ 2. แบบจำลองแสดงรายละเอียด เป็นแบบจำลองที่ใช้เพื่อการศึกษารายละเอียด เช่น ประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องจักร ลักษณะองค์ประกอบของแบบจำลองประเภทนี้มีสัดส่วนที่แน่นอน อาจจะเป็นการย่อส่วนให้เล็กลงหรือขยายให้ใหญ่ขึ้นก็ได้ ตัวอย่างเช่น หุ่นจำลองที่ย่อโลกเพื่อใช้ในการสอนลักษณะภูมิประเทศ อาณาเขตของพื้นดินและน้ำเป็นต้นค่ะ 3. ผลิตภัณฑ์เสมือนจริง เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อนำแสดงโครงสร้างที่มีส่วนประกอบ รูปร่าง และสีสันที่มีขนาดเท่ากับของจริงมากที่สุด แต่อาจใช้วัสดุราคาถูก เช่น พลาสติก เพื่อให้ลูกค้าสามารถเห็นรูปแบบผลิตภัณฑ์ที่ชัดเจน และนักการตลาดยังสามารถใช้ผลิตภัณฑ์เสมือนจริงในการทดสอบความชอบของลูกค้ากลุ่มเป้าหมายได้ด้วยค่ะ 4. ผลิตภัณฑ์ต้นแบบ เป็นผลิตภัณฑ์ขั้นสุดท้ายของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ซึ่งจะเป็นตัวแทนของผลิตภัณฑ์จริง มีส่วนประกอบ มีขนาด มีวัสดุ และมีรายละเอียดอื่น ๆ ที่เหมือนจริงทุกประการ เพื่อนำไปทดสอบตลาด และหาข้อมูลด้านทัศนคติของผู้บริโภคได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ แบบจำลองต้นแบบนั้นยังเป็นผลิตภัณฑ์ในช่วงเริ่มต้นทดลองผลิต ในส่วนของกระบวนการผลิตแบบอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ เพื่อใช้ทดสอบการทำงานของเครื่องจักร และส่วนผสมของชิ้นส่วนต่างๆ ซึ่งเรียกว่าขั้นตอนการผลิตเริ่มต้นของผลิตภัณฑ์ต้นแบบ เพื่อนำผลิตภัณฑ์ต้นแบบที่ได้ไปทดลองวางขายในตลาด และทดสอบความรู้สึกของผู้บริโภค รวมถึงประสิทธิภาพในการทำงานจริง ซึ่งอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในภายหลังก็ได้ค่ะ 4. กระบวนการผลิต ในกระบวนการผลิตนี้ส่วนใหญ่จะเป็นหน้าที่รับผิดชอบของฝ่ายผลิตค่ะ ฝ่ายผลิตนั้นจะได้รับงานเขียนแบบจากนักออกแบบ ที่นำมาเสนอให้กับฝ่ายผลิต ซึ่งฝ่ายผลิตนั้นจะเป็นผู้ดำเนินการผลิตตามแบบและข้อกำหนดต่างๆ ในรายละเอียดที่ได้กำหนดไว้ค่ะ นักออกแบบยังมีหน้าที่ควบคุมคุณภาพการผลิต และคอยติดตามแก้ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น จากการสื่อความหมายที่ไม่ตรงกันค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตออกมานั้นสำเร็จและมีคุณค่าเป็นไปตามความต้องการที่กำหนดไว้ร่วมกันค่ะ 5. การประเมินค่า การประเมินค่านี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ ในกระบวนการออกแบบและผลิตผลิตภัณฑ์ค่ะ โดยการประเมินค่าของงานที่ออกแบบและผลิตออกมาว่าจะเป็นอย่างไร เมื่อลูกค้านั้นได้นำผลิตภัณฑ์ไปใช้จริง รวมทั้งการประเมินต้นทุนการผลิตทั้งหมด และการประเมินความเหมาะสมของกิจกรรมทางด้านการตลาด เช่น การกำหนดราคาขาย การโฆษณา การประชาสัมพันธ์ การบรรจุหีบห่อ การกระจายสินค้า ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้นะคะ จะมีผลกระทบต่อการปฏิบัติงาน และสะท้อนให้เห็นถึงประสิทธิภาพของกระบวนการทำงานทั้งหมดเลยค่ะ การประเมินค่าจะมีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาด้วยการ 1. การทำงานและการใช้สอย ในส่วนนี้จะเป็นการพิจารณาตามหน้าที่ใช้สอยของผลิตภัณฑ์ค่ะ ว่ามีลักษณะและคุณสมบัติเป็นไปตามที่กำหนดไว้หรือไม่ โดยพิจารณาจากองค์ประกอบของระยะเวลาในการทำงาน ความสะดวกสบาย เช่น ความสามารถในการที่จะทำให้ผู้ใช้นั้นรู้สึกผ่อนคลาย ความปลอดภัย เช่น อาจจะเกิดจากกระแสไฟฟ้าที่รั่วไหลได้ค่ะ และความเหมาะสมกับภาวะการใช้งาน เช่น การใช้ผลิตภัณฑ์ในอากาศที่ร้อนและมีฝุ่น 2. โครงสร้าง เป็นการพิจารณารูปร่างลักษณะน้ำหนัก ความแข็งแรงทนทานในการใช้สอยค่ะ 3. ความทนทาน เป็นการพิจารณาถึงอายุหรือระยะเวลาของผลิตภัณฑ์ และวัสดุที่สามารถใช้งานได้ปกติ และมีคุณภาพตรงตามที่กำหนดไว้ ซึ่งความทนทานจะเป็นตัวบ่งชี้ถึงความประหยัดคุ้มค่าของผลิตภัณฑ์นั่นเองค่ะ 4. เป็นการพิจารณาถึงการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ โดยดูจากความเหมาะสมของสรีระร่างกาย สัดส่วน และการเคลื่อนไหวของมนุษย์ค่ะ 5. กระบวนการผลิต เป็นการพิจารณาถึงประสิทธิภาพของกระบวนการผลิต โดยเปรียบเทียบกับเป้าหมายที่วางไว้ ซึ่งพิจารณาได้จาก 1. ความปราณีตเรียบร้อยของผลงาน 2. การประสานงานระหว่างฝ่ายต่างๆ ในองค์กร 3. ความถูกต้องของแบบและรายละเอียดตามที่กำหนดไว้ค่ะ และ 4. ผลงานที่ผลิตออกมานั้นมีคุณภาพค่ะ 6. ความประหยัดเป็นการพิจารณาถึงต้นทุนการผลิต ความคุ้มทุนของการลงทุนและผลกำไรค่ะ 7. การสื่อสารกับผู้พบเห็น เป็นการพิจารณาความสามารถของแบบชิ้นงาน ในการสื่อสารความหมายต่อผู้ใช้หรือผู้พบเห็นค่ะ อาจมีการเผยแพร่การโฆษณาและการประชาสัมพันธ์ที่สอดคล้องและสนับสนุนกันอย่างได้ผลค่ะ 8. ความสวยงาม เป็นการพิจารณาด้านความสวยงามของผลิตภัณฑ์ เช่น โครงสร้าง สีสัน สัดส่วน ที่สามารถดึงดูดความสนใจของผู้ใช้ และผู้ที่พบเห็นได้เป็นอย่างดีค่ะ หลักการทั้ง 8 ที่กล่าวมานี้นะคะ เป็นเพียงแนวทางกว้างๆ แค่นั้นเอง ที่จะสามารถนำไปเป็นหลักในการพิจารณาหรือดัดแปลง ให้มีรายละเอียดเพื่อให้เกิดความรัดกุม อาจจะมีการเน้นถึงคุณสมบัติด้านใดด้านหนึ่งมากเป็นพิเศษค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับชนิดและประเภทของผลิตภัณฑ์นั้นๆ ตามความต้องการและความเหมาะสมได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์ขอจบในเรื่องของขั้นตอนของการออกแบบผลิตภัณฑ์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจออาจารย์ในคลิปถัดไป รอติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ